Bonjour ในคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงบุคคลนะคะในเรื่องของลักษณะเฉพาะทางกายภาพ ในภาษาฝรั่งเศสก็จะบอกว่า parler des caractéristiques physiques de quelqu'un ในบทเรียนนี้นะคะเราจะเรียนรู้วิธีการอธิบายลักษณะทางกายภาพของใครสักคน วิธีการนะคะ ก็คือพี่ตี๋จะเปิดคลิปเสียง เป็นบทสนทนา ลองสังเกตรูปประโยคนะคะ ว่าเขาพูดอย่างไร ฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกัน หลังจากที่เรารับชมคลิปแล้วก็ฟังบทสนทนาภายในคลิปนะคะ
Montre-moi ta fille.
Bien sûr, regarde, c'est ma fille Clara.
Oh, elle est mignonne.
Montre-moi ton fils.
Regarde, c'est mon fils, Marc.
Waouh, il est grand et très mignon. Et tu as un chat?
Oui, il s'appelle Gaston. Il est très gros, mais il est très sympa.
Ah, il est gros ton chat. Et il est mignon.
Montre-moi ta fille.
Bien sûr, regarde, c'est ma fille Clara.
Oh, elle est mignonne.
Montre-moi ton fils.
Regarde, c'est mon fils, Marc.
Et tu as un chat?
Oui, il s'appelle Gaston. Il est très gros, mais il est très sympa.
Ah, il est gros ton chat. Et il est mignon.
La fille de Sophia est mignonne. Sophia a une fille mignonne. Le fils d'Anna est très mignon. Le chat d'Anna est très gros et très sympa.
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากฟังซ้ำนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูภาพและเสียงได้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูรูปประโยคกันดีกว่าว่า แต่ละประโยคมีรายละเอียดอย่างไรนะคะ เรามาดูประโยคแรก Montre-moi ta fille. Montre-moi ta fille. ประโยคนี้ก็หมายถึงว่าเหมือนอยากจะขอดูบางสิ่งบางอย่าง ถ้าในความเข้าใจของพี่ตี๋นะคะ ก็หมายถึงว่าไหนขอดูลูกสาวเธอหน่อยสิ Montre-moi ก็คือการโชว์นะคะ โชว์แสดง Ta fille fille คำว่า fille แปลว่าลูกสาวนะคะ fille เป็นเพศหญิง ใช้นำหน้าคำนามก็ต้องเป็นเพศหญิง ในประโยคนี้ใช้ ta ta fille นะคะ เดี๋ยวดูต่อๆไปนะคะ จะเริ่มค่อยๆเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ Montre-moi ta fille ไหนขอดูลูกสาวเธอหน่อยสินะคะ Bien sûr bien sûr ก็คืออ่าโอเคนะคะได้ได้เลยนะคะ Bien sûr regarde c'est ma fille Clara. Bien sûr regarde c'est ma fille Clara ก็คือได้เลยนี่คือคลาร่านะคะคลาร่าลูกสาวของฉันอ่าเช่นกันนะคะ fille นำหน้าคำนามเพศหญิงก็ใช้ ma นะคะ Elle est Elle est mignonne. Elle est mignonne ก็คือหล่อนน่ารักมากนะคะน่ารักนะคะอืม Elle est mignonne หล่อนน่ารักมาก Montre-moi ton fils. Montre-moi ton fils. อ่าสังเกตนะคะคำว่า fils แปลว่าลูกชายคำนี้เป็นเพศชายก็ต้องใช้ ton เริ่มมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เมื่อกี้ถ้าเป็นเพศหญิงเราก็ใช้ ta ใช่ไหมคะ ta fille พอเป็นเพศชายก็ใช้ ton fils นะคะ Regarde c'est mon fils. Regarde c'est mon fils Marc.
อ่ะดูสินะคะ นี่ไงลูกชายของฉัน ก็คือมาร์คนะคะ ว้าว Il est grand et très mignon mignon. Wow Il est grand et très mignon. ก็คือ วู้ว้าวนะคะ เขาสูงแล้วก็หล่อมากๆเลย ถ้าย้อนกลับไปดูนะคะ คำว่า mignon คำว่า mignon คำนี้ เป็นคำเอ่อเป็น เพศชายนะคะ เพศชายใช้ mignon แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพศหญิง จะใช้คำว่า mignonne อ่า นี่ก็คือ ในเรื่องของการใช้ตามบริบทนะคะ เรื่องของเพศพจน์เข้ามา ในการ ใช้รูปประโยคหรือในเรื่องของหลักไวยากรณ์นะคะ Et tu as un chat? Et tu as un chat? Et tu as un chat? เธอเลี้ยงแมวไหมอ่ะนะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะ เธอเลี้ยงแมวไหม คุณเลี้ยงแมวไหมนะคะ อุ้ย เลี้ยงนะคะ Il s'appelle Gaston. Oui. Il s'appelle Gaston. เลี้ยงนะคะ ไอแมวเนี่ย ตัวเนี้ยชื่อ Gaston ค่ะ Il est très gros. Il est très gros. โอ้นะคะ ตัวมัน ใหญ่ตัวมันอ้วนเนาะ ตัวมันอ้วนมาก Mais il est très sympa. Mais il est très sympa. แต่มัน เป็นมิตรนะ นิสัยของมันก็คือแมวตัวนี้มัน เป็นมิตรมาก Il est gros ton chat. Il est gros ton chat. ก็คือ แมวของเธออ่ะมัน อ้วนมาก Et il est mignon. แล้วก็น่ารัก น่ารักด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ มี ประโยคเสริมขึ้นมานะคะ ก็คือ La fille de Sophia est mignonne ก็คือลูกสาวของโซเฟียนะคะ น่ารักมากนะคะอะอย่างที่บอกเมื่อกี้ ลูกสาวเป็นเพศหญิงนะคะ ก็เลยต้องใช้คำว่า mignonne เป็นเพศหญิงนะคะ Sophia a une fille mignonne ก็คือโซเฟียนะคะ มีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคนค่ะเนี่ยสังเกตนะคะ เมื่อเป็นเพศหญิงก็ต้องใช้ une นะคะ une fille mignonne ต่อไปเรามาดูเพศชายกันบ้างนะคะ Le fils d'Anna est très mignon. Le fils d'Anna est très mignon. ก็คือลูกชายของแอนนานะคะ เขาหล่อมากๆ หล่อมาก ประโยคต่อไปนะคะ Le chat d'Anna est très gros et très sympa. Le chat d'Anna est très gros et très sympa. ก็คือแมวของแอนนาอ้วนมาก แล้วก็เป็นมิตรมากค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดรับชมแล้วนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe ให้กับมาดามตีวิซ่าบราโวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt. À la prochaine.